น้ำตาไหลสไปรท์ SPD ช่วยดูแลค่าเล่าเรียนน้องฟ้าใสเด็กเก็บขยะกตัญญูสู้ชีวิตเผยเพื่อนที่บูลลี่ขอโทษแล้วข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวกรณีที่สไปรท์ SPD ลงคลิปไปเจอน้องฟ้าใสเด็กเก็บขยะได้ให้เงินน้องแต่น้องร้องไห้ไม่อยากได้ตังค์พ่อถามถึงเพื่อนน้องน้องก็ร้องไห้เพื่อนบอกว่าเป็นเด็กเก็บขยะน้อยใจไม่มีเพื่อนคบสไปรท์ไม่รู้จะทำยังไงเงินน้องก็ไม่เอาเลยพาน้องไปซื้อข้าวสารให้แม่หุงข้าวพร้อมทั้งซื้ออาหารแห้งของใช้ไม่ซื้อขนมเลยและจะซื้อของที่ราคาถูกเสมอและยังซื้อยาไปให้แม่น้องฟ้าใสยังร้องไห้บอกไม่มีใครเคยซื้อของให้เลยแม่น้องฟ้าใสบอกว่าถ้าน้องจะต้องเรียนหนังสือต่อก็อาจจะต้องพาน้องไปอยู่สถานสงเคราะห์เพราะแม่ก็ป่วยไม่มีเงินตอนสไปรท์จะกลับน้องก็ร้องไห้อีกเพราะน้องไม่มีเพื่อนเลยทำเอาสไปรท์ขอเป็นเพื่อนน้องคนแรกแม้จะอายุมากกว่าก็ตามล่าสุดลุยชนข่าวช่อง 8 ก็ไปเปิดใจน้องฟ้าใสพบว่าน้องกำลังเก็บขยะโดยจะมาเก็บขยะตั้งแต่ 19 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์โดยน้องฟ้าใสบอกว่าทะเลาะกับเพื่อนแล้วเพื่อนก็ล้อว่าเป็นไงเด็กเก็บขยะทำไมต้องพูดทั้งที่เป็นเพื่อนกันเวลาเขาไม่มีอะไรหนูก็ยื่นให้เขาใช้แต่เขาก็มาด่าหนูไม่ให้เพื่อนมาเล่นกับหนูพอครูรู้ก็แจ้งเพื่อนให้และหนูก็ยกโทษให้เขาพอมาอีกวันเขาก็บอกให้เพื่อนไม่ต้องมาคุยกับหนูหนูมานั่งคิดว่าเราผิดเหรอที่เป็นเด็กเก็บขยะล่าสุดเพื่อนส่งแชทมาขอโทษแล้วฟ้าใสก็ยกโทษให้เพื่อนแล้วเช่นกันขณะที่หน่วยงานต่างๆมาหาน้องแต่ไม่เจอเพราะน้องออกไปเก็บขยะแล้วล่าสุดสไปรท์คนที่ทำให้ใครๆก็รู้จักน้องฟ้าใสก็มาหาน้องอีกครั้งพาน้องไปซื้อชุดนักเรียนและจะช่วยดูแลค่าเล่าเรียนจนกว่าน้องจะเรียนจบและอยากจะสานฝันการเป็นยูทูบเบอร์ของน้องเพราะน้องรู้จักสไปร์ทั้งที่ไม่ได้บอกด้วยว่าเป็นใครเห็นในความสู้ชีวิตและกตัญญูเลยทำให้สนับสนุนน้องฟ้าใส โดยสุดท้ายน้องฟ้าใสร้องไห้อีกขอบคุณสไปร์ที่เป็นเพื่อนคนแรกและขอบคุณทุกๆคนขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ